เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาเบา พอสบายสบาย หลับตา ค่อนลูก พอสบายสบาย อย่าถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ ให้ มีความรู้สึกว่าสบาย พลิมพลิม อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ให้หลับตาพลิมพลิม ค่อนลูกนะจ๊ะ พอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายกันมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่งขึงจากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นตำแหน่งที่สำคัญของใจเรานะจ๊ะที่หยุดใจของเรานะจ๊ะ เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับและที่ตื่นของเรา รวมทั้งเป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย บรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะว่าท่าน หยุด ใจอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อท่านคลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง เห็นว่าทั้งสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ ล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่คงที่การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นท่านก็จะปลดจะปล่อยจะวาง เพราะท่านเบื่อหน่าย ในชีวิต ของการเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏ เพราะเกิดบ่อยๆ ก็ต้องทุกข์บ่อยๆ ทุกข์ส่วนตัวแล้วก็ทุกข์ที่จรมา เช่นทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก หรือประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก หรือปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้น เพราะนั้นท่านก็เบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายท่านก็ คลายความผูกพัน ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7หยุดนิ่งอย่างเดียว พอปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจจะมาหยุดอยู่ที่ตรงฐานที่7นิ่ง แล้วก็นิ่งเลยไป พอถูกส่วน ก็ ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน และก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ และแต่บารมี ของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันนะจ๊ะ เป็นดวงใส บริสุทธิ์เกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งเห็นแจ้ง ในสิ่งที่มีอยู่ในตัว ใจท่านก็หยุดนิ่งอยู่กลางดวงนี้ ซึ่ง เรียกคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญบุคคลพระพิยาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค เป็นจุดเริ่มต้น ในเส้นทางสายกลางภายใน เส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย เป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า ก็จะหยุดนิ่งอย่างเนี้ยเรื่อยไปอย่างเดียว แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เห็นไปตามลำดับเห็นดวงธรรมในดวงธรรม เห็นกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เช่นในกลางดวงปฐมมรรค ท่านก็จะเข้าถึง ดวงศีล หยุดอยู่กลางดวงศีล ท่านจะเข้าถึงดวงสมาธิ หยุดอยู่ในกลางดวงสมาธิ ท่านก็จะเข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ในกลางดวงปัญญา ท่านก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติท่านก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ชุดหนึ่งหกดวง ที่กลั่นใจให้ใส บริสุทธิ์ และก็เชื่อมเข้าไปถึงกายภายใน เข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็จะมีกายทิพย์ซ่อนอยู่ กายทิพย์หยาบ ซ่อนอยู่กลางกายมนุษย์ละเอียด กลางกายทิพย์หยาบก็จะมีกายทิพย์ละเอียด ซ่อนอยู่ กลางกายทิพย์ละเอียดก็จะมีกายรูปพรหมหยาบซ่อนอยู่ กลางกายรูปพรหมหยาบก็จะมีกายรูปพรหมละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายรูปพรหมละเอียดก็จะมีกายอรูปพรหมหยาบซ่อนอยู่ ในกลางกายอรูปพรหมหยาบก็มีกายอรูปพรหมละเอียดซ่อนอยู่ เป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้นะจ๊ะ ในกลางกายอรูปพรหมละเอียดก็มีกายธรรม โคตภู ซ่อนอยู่ เป็นกายองค์พระ ที่มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเกศออกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ทีเดียว หน้าตักหย่อนก็5 วานิดหน่อย กลางกายธรรมโคตภูหยาบก็มีกายธรรมโคตภูละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายธรรมโคตภูละเอียดก็มีกายธรรมโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระโสดาบันหยาบก็มีกายธรรมพระโสดาบัน ละเอียดซ้อนอยู่ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ ในกลางกายธรรมพระโสดาบันละเอียดก็มีกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ หน้าตัก10 วาสูง10 วา ซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบก็มีกายธรรมพระสกิทาคามี ละเอียด ซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียดก็มีกายธรรมพระอนาคามีหยาบ หน้าตัก15 วาสูง15 วาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบก็มีกายธรรม พระอนาคามีละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียดก็มีกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบก็มีกายธรรมพระ อรหันต์ละเอียดซ้อนอยู่ ซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้ กายที่ใหญ่กว่าซ้อนอยู่ในกลางกายที่เล็กกว่า รวมนับกับ กายมนุษย์หยาบก็เป็น18กาย เป็นคู่ๆกันไป ซ้อนอยู่เป็นชั้นๆอย่างนี้ ท่านก็เห็นมาตามลำดับเลย กายที่สำคัญคือกายธรรมอรหัต กายธรรมอรหัตผลกายสุดท้าย กายที่18นะจ๊ะ เมื่อถึงกายนี้แล้วก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลังจากนั้นก็นำมาถ่ายทอด ให้กับ พระสาวก ผู้มีบุญ เมื่อทำตามพระองค์ท่านก็ได้บรรลุธรรมตามท่านเช่นเดียวกัน กายทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ใน มนุษย์ ทุกๆคนในโลก ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ต่างแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีอยู่ และก็ไม่เฉลียวใจว่ามีอยู่ ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะเกิดกับชาติหนึ่ง วัตถุประสงค์ชีวิต ก็เพื่อ ที่จะ หยุดใจให้หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะเหล่านี้ซึ่งเป็นบ่อกเกิด แห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต ทำให้ชีวิตเวียนว่ายแต่เกิดในภพสามในกามภพ รูปภพอรูปภพ ด้วยความไม่รู้ ความไม่รู้เนี่ยเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนี่แหละ ทำให้เราต้อง พลัดไปในอบายภูมิ ไปตกในมหานรกทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน ในอุสธนรก ยมโลก มาเป็นเปรตอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาเป็นมนุษย์ ที่มีความทุกข์ทรมาน ต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ และกฎเกณฑ์ทุกๆอย่างมากมายทีเดียว กว่า จะได้มาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สักครั้งหนึ่งก็ยาก หรือมาเจอคำสอนของพระองค์ ก็ยาก เพราะนั้นชีวิตก็ตกอยู่ในอันตรายตลอด ในสังสารวัฏนี่แหละ เดี๋ยวก็หมุนเวียนกัน เกิดกันไปอย่างเนี้ยไปทุคติบ้างไปสุคติบ้าง พอเป็นมนุษย์ก็เป็น ชนชั้นล่างบ้างชั้นกลางบ้างชั้นสูงบ้าง จะเป็นชนชั้นไหนก็ล้วนแต่มีความทุกข์ทั้งสิ้น ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นสูงก็ ทุกข์แบบชนชั้นสูง ล้วนแต่มี ความทุกข์ ทรมานของชีวิต ด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีพ้นเลยแม้แต่เพียงคนเดียว เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างนี้แหละ เหมือนปลาที่ อยู่ในทะเล เดี๋ยว ว่ายน้ำไปตรงนั้นก็ผุดขึ้นมา หายใจ แล้วก็ดำลงไปโผล่อีกที่หนึ่ง ชีวิตในสังสารวัฏก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละ ดำผุดดำว่าย เวียนว่ายตายเกิดกันไป เกิดเป็นโน่นเป็นนี่เป็นสารพัด มากมายก่ายกองทีเดียวเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนเป็นบรมโพธิสัตว์เห็นทุกข์โทษภายในสังสารวัฏอย่างนี้ ท่านจึง แสวงหาหนทางพ้นทุกข์เรื่อยมา ตั้งแต่มีชีวิตเป็นคฤหัสถ์ จนกระทั่งมาเป็นบรรพชิตสั่งสมบุญบารมี เรื่อยมา จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยม และในสุด ในยามที่บรรลุ มรรคผลนิพพาน ท่านก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งอยู่ภายในที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็หลุดล่อนไปตามลำดับ เป็นยันๆกันไป เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา มาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ถือว่ามีบุญญาลาภอย่างมาก โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว ว่าเราเกิดอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ความมีบุญนี้ ให้ถูกหลักวิชา ในการปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ โดยเฉพาะหยุดใจให้นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะหยุดนี่เราเป็นตัวสำเร็จ ทำให้เราเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณ สุขที่แตกต่าง จากสุขทั้งหลาย ที่มนุษย์ทั้งหลายเจอ ยิ่งว่าสุข ที่ประกอบไปด้วยเบญจกามคุณ สุขในการได้เห็น รูปที่สวยงาม ได้ยินเสียงไพเราะ กลิ่นหอม รสอาหารต่างๆ หรือสุขสัมผัส เป็นต้น สุขจากการหยุดนิ่ง เป็นความสุขที่กว้างขวางกว่า และนอกจากใจหยุดนิ่งแล้วเนี่ย ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็ ไม่เรียกว่าความสุขเลย เรียกว่าความเพลิน เพลินเพลินไหม เพลินเพลินแล้วก็เพลีย ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นสุขนี่ เกิดขึ้นจากหยุดนิ่งนี่เอง คำสอนนี้มีอยู่ในเฉพาะพระพุทธศาสนา โลกเป็นผู้มีบุญอย่างนี้แล้ว ก็ให้ใช้บุญ นี้ให้เป็นนะจ๊ะ มีบุญเก่าที่สั่งสมมาดีแล้ว ก็เอามาใช้ให้เป็น หาบุญได้ก็ต้องใช้บุญเป็น บุญในวันนี้ก็คือการเจริญสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นให้ลูกหยุดใจนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือจะตรึกนึกถึงองค์พระ พระแก้วใสๆ หยุดอยู่ในกลาง องค์พระใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างนี้เรื่อยไปนะจ๊ะ การประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างนี้แหละฝึกใจหยุดนิ่ง อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะหยุดนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายและเข้าถึงความสุข อันไม่มีขอบเขต ก็ถึงความพึงพอใจอันสูงสุดจน ไม่ปรารถนาอะไรเลย หยุดนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้น ให้รู้ทุกคนได้ตั้งใจประกอบความเพียรให้ดี ให้ถูกหลักวิชานะลูกนะ อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร ให้ตั้งอกตั้งใจกันให้ดี ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ